ค่ะ มาต่อคลิปที่สองนะคะ พอหลังจาก แยกย้ายกัน ก็เราก็ให้คือพี่ผู้หญิงก็ตาม รถกู้ภัยไปไปกับน้องอีก คันหนึ่งนะคะ แล้วก็พี่รุ่งก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านก็คือช่วงช่วงบ่ายพี่รุ่งมีงานต่อ มีงานช่วยเหลือน้อง ในการรักษาอาการป่วย ก็เลย ไม่ได้ไม่ได้ตามไป แล้วก็คอยฟังข่าวที่บ้านในช่วงเย็นนะคะ ในระหว่างที่กลับมารอที่บ้านช่วงที่ก่อนหน้าจะทำงาน ก็นั่งอยู่ที่โต๊ะโต๊ะทำงาน พี่รุ่งก็เห็นภาพ เป็นภาพวนเวียน ซึ่งพี่เขาถูกยิง อ่า ถูกยิงแล้วก็ล้มลงไป แล้วคนร้ายเนี่ย ก็เหยียบหน้าอก แล้วก็ยิงซ้ำไปที่ใบหน้า สามนัด ซึ่งมันเป็นภาพที่แบบ เออเราไม่อยากมอง เราไม่อยากเห็นเลย เราไม่อยากจำ มันทำให้เรารู้สึก มัน มันรู้สึกสลดใจมากเลย พี่รุ่งไม่อยากจะเห็นภาพแบบนี้ พี่รุ่งก็เลยขอว่า ไม่ ไม่ต้องทำแล้วได้ไหม หนูอุทิศบุญให้พี่ ก็เดี๋ยวมีอะไรตอนเย็นก็คือเดี๋ยวเราคุยกันนะ เดี๋ยวหนูขอทำงานก่อน ภาพก็วน วนไปเวียนมา ก็เล่าให้พี่ตู่ฟังว่า พี่ตู่หนูเห็นภาพแบบเนี้ย วนไปเวียนมา แสดงว่าจิตพี่เขายังอยู่ตรงนั้น แต่ก่อนที่จะแยกย้ายกลับมาบ้านเนี่ย พี่รุ่งก็ได้บอกลูกสาวเขาบอกว่า จุดธูปชวนป๊ากลับบ้านนะลูก แล้วก็ไปที่บ้านจุดธูปขออนุญาตเจ้าที่ให้ป๊าเข้าบ้านได้นะ เราบอกเขา แต่ก็มีคนที่เขา เขาไม่ได้เชื่อเรา ซึ่ง พี่รุ่งจะบอกตรงๆว่าคนที่ใกล้ชิดพี่รุ่งไม่ใช่รู้ทุกคนว่าพี่รุ่งเป็นแบบนี้ นะคะ เขาบอกว่าโอ๊ย พี่เขาทำบุญมาเยอะ ป่านนี้เขาไปถึงไหนแล้ว ซึ่ง ภาพความ ความคิดของคน แต่ว่า อ่า ลูกสาวด้วยความที่เขาก็ยัง ยังไม่โหน่เหน่อะไร แต่ว่าอายุน้องก็มากแล้วแหละค่ะ แต่ว่าความใกล้ชิดที่ ที่มีกับเรากับคนที่พูดเนี่ย เขาก็เชื่อคนที่พูดมากกว่า เพราะว่าเขาเนื่องจากสนิทกันมากกว่า แต่พี่รุ่งก็จะบอกไปตามภาพที่พี่รุ่งเห็น ว่าให้จุดธูปป๊าจะได้เข้าบ้านได้ แล้วก็กลับไปบอกเจ้าที่ นะคะ อนุญาตให้ป๊าเข้าบ้านนะลูกนะ เราก็พูดไปประมาณนี้ เสร็จแล้วพอ อ่า พี่รุ่งเห็นภาพวนไปเวียนมาว่าเขาถูกกระทำอยู่แบบนั้น ถูกยิงอยู่แบบนั้น วนไปวนมา พี่รุ่งเลยบอกว่าพอค่ะ หนูขอหยุดภาพนี้ หนูทราบแล้ว เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูจะอุทิศบุญทุกอย่าง พี่อยากได้อะไรพี่ บอกหนูเย็นนี้นะ เดี๋ยวหนูขอทำงานก่อน ค่ะ พอพี่รุ่งทำงานเสร็จตกเย็นก็อาบน้ำ เข้าห้องพระ พี่ตู่เข้ามาก่อน พี่ตู่เข้ามานั่งสวดมนต์ก่อนแล้ว พี่รุ่งเข้าห้องพระมากำลังไหว้พระเสร็จสวดมนต์ได้สักพักหนึ่ง กำลังเอาจิตจะพุ่งขึ้นไปตามที่พี่รุ่งเคยทำ พี่ตู่บอกว่าคุณตั้งจิตดีๆใครยืนอยู่หน้าบ้าน เราก็ออก ตอนแรกเรายังไม่ได้มองได้บอกว่าไม่เห็นใครนี่คะ สักพักหนึ่ง <laughs> พอ อ่ะดูดีๆพี่เขามายืนอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านก็คืออ่านอกนอกนอกเขต คือบ้านพี่รุ่งไม่ได้มีรั้วนะคะแต่ว่าพื้นที่ลานปูนอ่ะพี่รุ่งจะมีทรายเสกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดท่าตูมเอามาเสกผสมกับกองทรายอ่าเอามาผสมแล้วก็ในการก่อสร้างนะคะ ถ้าเป็นผีหรือเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็จะเข้าไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ว่าพี่เขา เป็นผีไม่ดีหรืออะไรแต่เราก็ต้องบอกเจ้าที่เราให้ดูแลถ้า เราไม่อนุญาตก็คือยังไม่เข้าพี่เขาก็ยืนอยู่ข้างหน้า แล้วภาพที่เราเห็นน่ะก็เลยบอกพี่ตู่ว่าเมื่อกี้ เห็นภาพเขาสลดทรมานเห็นภาพแผลที่ที่ถูกยิงที่ใบหน้าค่ะเราเห็นแค่ใบหน้า สามจุด ทรมานมาก สิบเอ็ดมม.ค่ะ ขอไม่บรรยายแล้วกัน เพราะว่ามัน คือพี่รุ่งอยากให้เกียรติพี่เขา อยากให้เกียรติดวงจิตพี่เขา ก็เลยบอก อ่าถามว่าพี่มีอะไร ตอนนี้มีมีอะไรอยากจะพูดอยากจะบอกไหมพี่ก็มาขอบคุณ มาขอบคุณแล้วก็ ก็อยากจะฝากให้บอก ลูกเมีย แต่พี่ตู่บอกว่าผมอ่าตอนนี้ผมสองคนไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะบอกที่จะเตือนเขาได้เพราะว่า เอาจริงๆจิตที่ผู้หญิงมีทิฏฐิค่อนข้างสูงเราก็เลยไม่อยากจะไปก้าวก่ายความคิดเขา ถ้าใครที่มีทิฏฐิเราจะไม่เตือนแล้วเราก็จะไม่บอก เราจะ แนะนำกับคนที่น้อมแล้วก็มี มีความเชื่อ ที่ตรงกันเท่านั้นนะคะ ก็ต้องขออภัยที่ คือ ใครก็ตามถ้าถ้าอยากแบบขอให้พี่รุ่งช่วยอ่ะพี่รุ่งช่วยค่ะถ้าคุณเคารพครูบาอาจารย์ของพี่รุ่งอ่าแล้วก็ คือเราบอกในสิ่งที่ท่านบอกมาอีกทีอันเนี้ยอันเนี้ยพี่รุ่งเต็มใจที่จะช่วยแล้วก็แนะนำนะคะอันนี้ก็เลยให้บุญพี่เขาอุทิศบุญให้พี่เขาพอให้พี่เขาแค่นั้นแหละ กายเขาสว่างขึ้น สว่างขึ้นแล้วก็จากหน้าหน้าหน้าที่แบบมีจุด ที่มันถูกยิงที่มันเละหน่อยอะค่ะ ก็เปลี่ยนเป็นปกติ เป็นภาพปกติ <coughs> แล้วหมาก็หอนหอนตลอดแล้วก็เลยบอกว่าพี่กลับ เข้าบ้านได้ไหมเขาบอกเข้าบ้านไม่ได้ เพราะว่าลูกคนที่บ้านไม่ได้จุดธูปแล้วก็เจ้าที่ยังไม่อนุญาตให้เข้าบ้านเขาก็ไปยืนหน้าบ้าน เสร็จแล้วเราก็สวดมนต์ต่อ เห็นภาพเขาไปยืนหน้าบ้านเขาแล้วเขาเข้าบ้านไม่ได้เขาก็กลับมาหาเราอีกคือวนอยู่อย่างนี้สามครั้ง สามครั้งที่พี่เขามายืนอยู่หน้าบ้านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้พี่ ก็เดี๋ยว อ่าจะบอกว่าคนนี้คือเรายังไม่สามารถส่งได้เพราะเขาเพิ่งเสียวันแรก จริงๆอาจจะส่งก็ได้แต่ว่าจิตยังจูนกันไม่เต็มร้อยเนื่องจากอ่ามีมีเหตุบางอย่างที่ ที่ทำให้แบบห่างเหินกันไปสักระยะหนึ่งค่ะแต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้อะไรกันนะคะ <coughs> เสร็จแล้วก็บอกว่า จะพยายามช่วยแล้วก็จะพยายามบอกให้พี่ผู้หญิงกับลูกๆทราบนะคะ ยังไงก็ขอให้พี่กลับไปก่อน ค่ะ แล้วพี่เขากลับไปกลับไปหมาก็หอนระหว่างทางหมาหอนตลอด เนี่ยค่ะถึงบอกว่าคนที่คิดว่า ใครปฏิบัติดีแล้ว ปฏิบัติชอบแล้ว ไม่ใช่ว่าวาระสุดท้ายของชีวิตน่ะจะไปแบบดีบางครั้งเนี่ยเหตุที่ไม่คาดฝัน มันก็เกิดขึ้นได้อย่างเช่นกรณีนี้ คือที่พี่รุ่งมาเล่าในวันนี้ก็ถือว่า เป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆคนเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ หรือเราจะเสียวันไหนตอนไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> การทำความดีการเร่งทำความดีแล้วจิตเกาะในสิ่งที่ดีอ่ะ มีประโยชน์มากตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสอนนะคะอันนี้คือมีผลจริงๆแล้วที่ถามดวงจิตของพี่เขาว่าเพราะอะไรถึงทำภาพให้เห็นซ้ำๆ ที่ถูกยิงตรงนั้นพี่ก็บอก ก็ตอนนี้ยังอยู่ตรงนั้น ก็คือ บอก เสียก่อนอายุขัยใช่ไหม แล้วเราก็ย้อนภาพกลับไปจริงๆ ก็ใช่ ตรงนั้นคือเป็นเหตุที่พี่พี่กับคนเนี้ยมีบุพกรรมต่อกัน เป็นที่ที่คนตายตรงนั้นค่อนข้างมากแล้วก็มันเป็นหลุม ค่อนข้างใหญ่ ตรงตรงสถานที่ตรงนั้นนะคะ เราก็อ๋อเหตุที่ได้มาอยู่ที่นี่ อาจจะเป็นเพราะว่าต้องมาชดใช้ แล้วก็มีบุพกรรมอยู่ณสถานที่นี้นี่เองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตาม จะอยู่ตรงไหน จะต้องไปตรงไหนบางคนไปตามแรงแห่งกรรม บางคนไปตามแรงแห่งบุญ นี่ก็เป็นเหตุที่ทำไมคนถึงรวยคนถึงจนก็เป็นเหตุจากแรงแห่งกรรมและแรงแห่งบุญ ที่เราได้สร้างมาในอดีต ในชาติปัจจุบันหลวงพ่อเคยบอกว่า อย่างยกตัวอย่างการถวายสังฆทานหลวงพ่อบอกว่ากว่าจะให้ผลก็คือสิบห้าปีนะคะแต่ว่าการทำบุญใส่บาตรถวายของที่พระฉันได้เลยโดยเฉพาะพระที่ท่าน เข้านิโรธาสมาบัติหรือ เข้าผลสมาบัติอะไรต่างๆนี้ให้ผลทันทีนะคะแต่ว่าบุญที่เราตั้งใจจะทำผลที่จะได้ประมาณสิบห้าปีถึงจะส่งผล ดังนั้นก็เลยอยากจะแนะนำใครที่ทำบุญเพื่ อหวังหวังลาภในปัจจุบันก็ขอให้นำประโยชน์ตรงนี้ไปใช้ให้มากที่สุดละกัน วันนี้นำมาฝากแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ